ต่อแถวกันเหมือนรถไฟเลย moodeng นี่ ยืนต่อแถวกันนะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มีลิงเยอะด้วย ทำไมมันไม่ชัดเลยอ่ะผมใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ใส่ ทำไมมันไม่ชัดเลยอ่ะ ทำไมภาพมันอะไรไม่ชัดครับทุกคน ใส่ฟิลเตอร์หน่อย moodeng ทำไมมันแลแบบแสงสีเสียงไม่ได้เลยครับทุกคน ได้อยู่ไหม เฮ้ยทำไมมันแลไม่ค่อยแบบภาพมันแลแบบ ไม่มีคนตอน 8:30 นะไม่เห็นคอมเมนต์นะรอให้เขากลับมารอให้เขา come back กันนะครับ แล้วค่อยกลับไปไลฟ์เหมือนเดิม มีสีชมพูแล้วก็มีรูป moodeng เต็มเลยนะครับก็ไม่ใช่ของ ขอดูใหม่ ที่เป็นรูปจริงอะเท่นะแต่ไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำอะ ทำเองได้ไหมอะ <laughs> ผมทำเองได้ไหมสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่พิก้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณเข้ามาแล้วฝากเข้าใจด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากเข้าใจด้วยครับ คนละ850ทีก็ได้ครับ ไม่ต้องเยอะ ขอบคุณทุกคนนะครับ moodeng กินดูแซ่บมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับดอกกุหลาบขอบคุณ สวัสดีพี่บิ๊กอยากทำอัลบั้มรูปของ <laughs> คืออะไรครับอัลบั้มรูปอะไรครับ ขอบคุณ moodeng นะครับพี่เจี๊ยบ <laughs> โอ้โหลิงก็เยอะมากเลยเนี่ย moodeng อายุเท่าไหร่ moodeng ตอนนี้8 เดือนเข้าเดือนที่9นะครับ วันที่10นี้ก็เดือนที่9ละ น้ำหนักยังไม่ได้ชั่งเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าวันพุธไม่มีคนนะครับคนมาเต็มบ่อแล้วตอนนี้ moodeng อย่าเดี๋ยวคว่ำอย่า วิธีเอาอาหารมารวมกัน เจ๋งปะล่ะสวัสดีคนนะครับ เรียบร้อย900แล้ว 1,000 หันแบบนี้คนดูขึ้นแน่นอน moodeng เคาะจอเคาะใจด้วยนะครับผมเคาะใจด้วยนะครับเคาะหัวใจให้ด้วยนะครับ เห็นปะปึ้ง1,000เลยหันตูดมาทีนี้ ปัดหางหน่อยปัดเป็ดปัดเป็ด ตูดเรียกซับนะครับเดี๋ยวดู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 นะครับเดี๋ยวดูของขวัญรัวๆนะเดี๋ยวดูคนเข้ารัวๆนะ แม่ใหม่อะกินของตัว สวัสดี 1,100 คนนะครับหัวใจแสนดวงแล้ว ขอช่วยกดหัวใจให้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปครับได้เลยมาเลยครับ แต่พรุ่งนี้ผมหยุดนะ พรุ่งนี้วันหยุดผมจะมาได้นะครับสวนสัตว์เปิดทุกวันนะ หมูเด้งก็โชว์ตัวทุกวันเหมือนเดิม งงเสียงเรื่อยนะครับ งงเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกินต่อ ผมว่าไม่กินแล้ว ฮิปโปเรื่องหูเขาประสาทสัมผัสไวมากนะครับ แต่แม่เขาเห็นปะแม่เขาแบบ ว่าแบบเจอมาเยอะแล้วเรื่องพวกนี้คือแบบ เรื่องปกติครับแต่หมูเด้งเขาแบบว่าเพิ่งเคยเจอ ไม่เป็นไรชีวิตเราต้องเรียนรู้อีกเยอะหมูเด้งเพิ่งเกิดมาปีนึง ต้น ยักษ์สวนสัตว์อะไรเงี้ย นี่ไงขนุนป่าที่ผมบอกเนี่ย ขนุนป่า มีตัง10 ล้านกินขนุนป่า ขนุนป่ามาจากลิงนะครับโยนลงมา โจน่าหมดยังโจน่า ผม รู้จักไหมทุกคน รู้จักไหมครับขนุนป่าเดี๋ยวจะแกะให้ดู มันแกะได้ไหมไม่รู้อะหมูเด้ง จะงับเข้าเหรอมันเหนียวมากเลยนะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ย น่าจะไม่รู้จักกันแหละผมยังไม่รู้จักเลยแต่ที่รู้จักเพราะว่าต้นมันอยู่บน หมูเด้งพอดี มียางหรือเปล่ามีนิดหน่อยครับแต่ว่า ไม่กัดหรอกครับโอ้กิน จะห้ามไม่ให้มันร่วงลงมาได้นะครับ พอร่วงลงมาหมูเด้งก็เดินไปเล่นแป๊บหนึ่งนะเห็นปะแล้วก็กลับมา แล้วก็กลับมาฟืบโจน่ากินครับกินหมดนะครับพี่โปแคกินเวลาตกมาก็กินแต่กินไม่เยอะหรอกวันหนึ่งลูกสองลูก อันนั้น ไอ อะไรนะ มือหนึ่ง